านบ้างครับผมนี่
แม่
นี่ พี่หน้องครับ FC บอยพันปลา
ใช่แน่นอน
อืม
ดูเสื้อก็รู้แล้วครับว่า FC ไม่
แม่
FC ดูเสื้อก็รู้แล้ว
ตั้งใจเลย
มาดูครับ คนกรุงเทพหวานปลาครับ อ่าหวานปลาเลี้ยงครับเซียนปลาเลี้ยง เมื่อกี้ผมหวานไปแล้วนะครับ ตอนแรกพี่เหนาะหวานก่อนอ่ะ ได้สามตัว
ได้สามตัว
รอบสองผมหวานได้สามสิบตัวนะครับ
อันนี้มาแก้
มาดูคนกรุงเทพหวานรอบสองนะครับ
อ่าแก้มือใหม่
จะได้กี่ตัวครับ ให้แก้มือครับ
จะได้กี่ตัว
อุ้ยเนี่ยนี่มันสิว่าเลยตัวเอาอาหารมันกินเนาะ
เออเอาหารหล่อเอาเบิ่งสิติดบ่เอา
ลูกก็ว่าจะบ่แม่นสิเว้ย
เสียนปลาเลี้ยงเซียนปลาเลี้ยง
พอมันสิ มีหยังน่ะ
มันเอาใส่อาหารไว้มันกิน
อาหารให้มัน
บ่
อ่าใส่อาหารลดต้นทุนอาหารกึ่งธรรมชาติ
อาหารธรรมชาติ
เอามันมากินแบบไหนใน
คน
อ๋อมันก็ตอด
ใน
กรุงเทพเลย
ทั้งคางมันตัว
มาตอดข้างล่างวะแม่
บ่
หมดอาหารไม่ถึงสองกระสอบจริง
อืม อืม
ๆ หมดอาหารไม่ถึงสองกระสอบเพราะปล่อยน้อย
เอานะ
เอาเลยค่ะ
action
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
action เลยค่ะมา
อุ้ยหมามาบัดนี้ไม่
เฮ้ยมาแอบดูทำไมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหนึ่ง
อุ้ยหมามาเนี่ย
พร้อมยัง
เอาเลย
อีหน่อยก็มาเด้อบัดนี้
โอเค
อุ้ยบ่อนไปเที่ยวอยู่
หลายจนว่าแม่มึงเอาสิติดบ่เอาหนึ่งสองสามฟิ
เออ โอ๊ย
ว
อิหยังดอกเว้ยเนาะ
โอ้ย
หวานแหขึ้นบกอ่ะ
ป้าเต็มอยู่ไปยังจังหวัดฟัง
นี่ครับ คนกรุงเทพครับ
เอาไหมไหมไหม
อ่า คนกรุงเทพหวานปลาครับมาดูครับจะได้ไหม
โอ้ยเอาเดี๋ยวสัมผัส
คุณ
มาลุ้น
ก่อนไปยังคือวานฟัง
อ่าอ่าอ่ามัน
โอ
น่าจะถูกอยู่นะ
้
ถูกอยู่สองตัว
โอ้ยถือสิติดบอสน่ะนะ
โอ
นี่ครับ
ได้อ้ยู่ ได้อยู่สองตัวอยู่
ก็ได้เลย
วันถึงฟังไว้
นับเลยเอา
โอ้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
นั่น ไม่ได้เลยวะ
โอ้
อะตะปื้มแก้มือตะปื้ม
สั่งแอคชั่นดีเลย
อะตะปื้มตะปื้ม
บ้านบ้านแบบบ้านเฮาวะ
อ๋อ save ช็อตนั้นด้วยนะ
เออเอาเลย
บ้านบ้านแบบบ้านเราวะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
เอาช็อตนั้นนะอันนี้นะของตา
อาหารเบิด
ต้องเอาไปฝึกวิชาใหม่ครับตอนนี้ ต้องไปฝึกวิชาใหม่ก่อนครับ
โอ้ยแต่ว่ามัน
นี่ครับ มองเห็นตัวเนี่ยนับได้เลยนี่ประมาณสิบตัวนี่นับได้อยู่ตอนนี้
หรือมัน เออ เอาตะปื้มสิเอา
เขาจับยังไงวะ
ถ้าแตกก็ทั้งหมดนี่แหละสิบตัวเนี่ยครับ
จักโต ตะปื้มเอาจักโต
เปิดคัมภีร์ใหม่ก่อน
เออ
ต้องไปฝึกวิชาใหม่ครับ ต้องไปเรียนอยู่ที่บอยพันปลาเด้อ
วันถึงฟังเว้ย
เอาตะปื้ม
โอ้
เออ
โอ้ยมันเป็นเคยสุรินทร์หลายปีเลยนะ
มาลองให้ลูกพอนี่หนีคนบ่มีหยัง
เออ
มีแต่แลนอย่างเดียว
ฮะมันเป็นเคยสุรินทร์หลายปีเลยเนี่ย
เออเอาเลย
อ้าว
หนึ่งสองสาม
ไก่ป่า
เฮ้ย
เอา แม่ไว้บัด
มันหยุ่งกันพี่เฮ้มันหยุ่ง
อ้าวพี่เนาะลง
โอ้ลงเหรอ
คุบคุบมันบ่ลึกแม่นติพี่บอย
อยากลงเลย
ฮะ
ลึกบ่
ตาลงอ่ะ
ไม่อยากไม่ได้เอากิ่งมาไม่เป็นไร
น้ำเลิกก็ได้
แผล มันมีแผลอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะแก้มือให้ดูอีกแฮหนึ่ง
ขอยว่ามันแตกออกเบิดแล้ว
เอา
ปลามันตื่นบ้าง
ป้ามันตีเราเออ
อืมมันตื่นแล้วอืม
มันคิดว่าจะเหลือจริงนะ
คุณละเมษาพุ่นละสงกรานต์พุ่นน่ะได้กินอีกเทื่อนึงมันสิเศร้าตื่น
มันคิดว่าจะเหลือปลา
โอ้
คันจังซี่ก็ตื่นคือวานล่ะ
มันสั้นเนาะมันขึ้นไปเดี๋ยวมันสั้นเอาไปนะ
ดีเนาะสุกษาไว้จังซี่มันมันได้เล่นได้หยังจังซี่นะ
พี่บอยได้ลงไปไหม
ค่อยๆดึง เอ้ย
เอาได้บ่ได้พอสามโตบ่
ได้อยู่นะสามตัวแล้ว
อู้ได้อยู่ได้อยู่โอ้ลื่นสามโตอยู่นี่
เอา เอาเกินอยู่เกินอยู่ เกินอยู่เกินอยู่
โอ้ยป้าเนี่ยหมอแกล้งไว้บ่ได้ป้าเนี่ย
ไม่ไม่ได้ถ้าได้สามตัวนี่สู้หนองไม่ได้นะพ่อ
เอาสองหลุดหลุด
ได้สอง
เหลือสองเหลือสอง
สองตัวเอง
เหลือสองเหลือสอง
วานวานให้หมอแกล้งเหรอ
ป้าเนี่ยหมอแกล้ง
โอ้สามบ่
สามอ่ะเสมอ
สามเหรอเอาสามเสมอ
สามบ่
เสมอ
ตะปืมตะปืมได้สามโต
เอาไม่ไม่ได้เอา
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้เอาถังมา
ยกไปผุดแล้วพี่บอย
ลงเหรอ
สองมาอะค่ะ แก้มือไม่สำเร็จ
อืม
ได้ตะปืมได้สามโต้ พี่น้องได้สามโต้ พี่บอยได้สามสิบ
เสมอกันเสมอกันคนได้สามสิบ
เสมอ โอ้
โอเคค่ะ
ชื่อบ่ได้.